โอเคครับผมวันนี้นะครับมาขอสวัสดีทุกคนด้วยครับนะวันนี้นะก็มาอยู่ผมช่องโฮมซิกกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะแล้ววันนี้นะเราก็มาอยู่กันในเกม Naruto Ultimate Ninja Storm กันอีกนะครับผมนะ โอเคครับซึ่งคลิปนี้นะก็จะเป็นทางด้านของโอโรจิมารุนะครับผมนะ โอเคครับผมนะก็จะเป็นทางด้านของโอโรจิมารุครับผมนะนี่นะอยู่ตรงนี้เลยนะ โอเคครับนะก็เลือกไปแล้วครับผมนะมาครับ ตรงนี้ก็กดๆไปครับนะ โอเคครับนะตรงนี้ก็กดไปแล้วครับผมมาครับตรงนี้ก็สุ่มเหมือนเดิมครับ ไม่เอาอะเพื่อนกันพวกกันโอเคนะ โอเคครับผมนะเจอกับทางด้านของ จิไรยะนะครับผมนะ โอเคครับผม มาสุ่ม มาครับผม เซนโตไคจิ โอ้โห ระเบิด เล่นระเบิดเหรอ เล่นระเบิดเหรอเล่นระเบิด นี่ไงโดน โดนไปดิ นี่ไงโดนไปดิเล่นระเบิดอ่ะ โอ้โหเก็บดาบไปในปากได้ไงวะนะอุ้ย เรียกเพื่อนเหรอเรียกเพื่อน นี่ไงเรียกเพื่อน เออล่วงไป อยากเจอระบำดาเปล่า อุ้ยแป๊บนึงกันนี้ก่อน โอ้โห อืมอุ้ยโอ้โห อุ้ยโหฟันวืด นี่ไงระบำดาบ อืมเสย โอ้โห ขอจับหน่อย อืม โอ้โห โอ้โหหลบได้ หลบได้เหมือนกัน อืมปิว ลำดาเปล่าลำดาไปทีไหม แป๊บนึงกันนี้ก่อน นี่ไงลำดาบอุ้ย อีกทีเปล่า อืมลำดาบ อุ้ยโอ้โหเซเดะมา อุ้ยโหปู อุ้ยโอ้โหน้องขัดทำไม่ตาย อุ้ย ไม่โดนได้ยังไง นี่ไงเราชกหน้าไปทีนึง โอ้โห ตรงนี้ frame rate ตกเลยนะ คือถ้ามาตายของโอโรจิมารุเนี่ยเป็นน่าจะเป็นคนเดียวนะที่ทำให้ frame rate ผมตกอ่ะ <laughs> ดูดิ งูอย่างเยอะ frame rate ไม่ตกไม่ไหวมั้ง ดูนะ จึ๊ก โอ้โห โอ้โห frame rate frame rate <laughs> frame rate ตกเลย โอเคครับผม ผ่านไปแล้วหนึ่งลาย เหลืออีกสี่ลาย เมื่อไหร่ภาคสองจะมานะ จะได้ดึงๆแบบสบายๆนะ ไม่ต้องเรียกเพื่อนอะไรมาเงี้ยเออเจอกับทางด้านของเนจินะ โอเคครับผม มาครับ ซุ่มด้านครับผม เจอใคร เฮ้ย เจอด้านอะไร โอเคนะ ได้ด้านเดิม มาครับผม อุ้ย โอ้โห อืม ระบำเพลงดาบ โอ้โห กันได้ อุ้ย โอ้โห เมื่อกี้มันคอมโบไม่เต็มไม้เต็มมือ ผมกดปุ่มตีไม่โดนไงตอนแรก ตอนหลังอะเออ โอ้โห ลี อืม ล่วง ระบำดาบเปล่า โอ้โห มันต้องใกล้ๆไงระบำดาบอะ เรียกว่าลำดาบดีกว่าง่ายดิ นี่ อะไรมา มาใช้ท่าอะไรกัน จะมาขึ้นสวงขึ้นสวรรค์อะไรครับ โอ้โห หลบได้ อืม ชกหน้าไปทีนึง อือหือ frame rate โอเคครับผม
カブト、君マロ、帰るわよ。
โอเคครับผม ไปกันต่อ มาครับ เจอใคร เจอกับทางด้านซาสึเกะนะครับผมนะ โอเค ด่านนี้ โอ้โห ด่านเดิมนี่ไม่ไหวนะ ซ้ำหลายรอบไม่เอานะ มาครับ อุ้ย โอ้โห หลุดไปได้ อุ้ย โอ้โห ระบำดาบ ลำดาบหน่อย โอ้โห อื้อหือ มันหลบง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ อุ้ย โอ้โห หมอไม่เห็นว่าวางไว้ อุ้ย โอ้โห วืด เฮ้ย โอ้โห มานี่ อืม โอ้โห คอมโบกลางอากาศไม่โดน ลำดาบ อื้อหือ ลำดาบไม่โดน ลำดาบไม่โดนจ้า โอ้โห มันคอมโบกลางอากาศยากนะ โอโรจิมันรู้เนี่ย อืม โอ้โห กันได้ อืม เออ ต้องงั้น เรียบร้อยติดกำแพง เอาอีกเปล่า อุ้ย โอ้โห โดนขัด ไม่ได้ละ เดี๋ยวเสียเชิง อุ้ย อืม โดน โอ้โห เห็นปะ ผมปาดาวกระจาย ปาดาวกระจายติดต้นไม้ด้วยเมื่อกี้ อุ้ย โอ้โห แปลงร่างเลย อือ อุ้ย ลำดับที โอ้โห ขอลำดับหน่อย ลำดับ อืม โอ้โห เอ้า แล้วซาสึเกะมันติดกำแพงได้ไงวะ กล้องมันไม่จับนะ หมดเวลาของเจ้าแล้ว อุ้ย โอ้โห โดน โดน โดนไฟสกัด
無様に散りなさい。
อือหือ ยืนหันหลังเลย โดน
終わりよ。
เค โอ โอเคครับผม
なかなか興味深い戦いだったわね。
คิมิมาโร่ไม่เอาอะ อยู่ทีมเดียวกัน เจียยะไปแล้ว อ่า ล็อกลี มาครับ ได้ด่านนี้นะ เซนโตไคจิ ขอลำดาบหน่อย โอ้โห ลำดาบไม่โดน อะไร จะมาเตะ จะมาเตะเหรอ อืม อืม อุ้ย ลำดาบ ลำดาบหน่อย สวย โอ้โห โดนเต็มเต็ม โอ้โห อีกทีปะล่ะ อืม วิชาดาบ ช้างแข็งแกร่ง โอ้โห โอ้โห กันได้อีก โอ้โห มัน คอมโบกลางอากาศแสนสุดจะลำบาก โอ้โหโอ้โหแบบอย่าพึ่ง อืม หมดไปแล้วของเจ้าแล้วลี อุ้ยโอ้โห มันไม่โดนได้ไงวะน่ะ เอ้ากันได้อีก นี่โดน จึ้ง เค โอ โอ้โห frame rate ใจเย็น
なかなか興味深い戦いだったわね。
โอเคครับผมนะมาอีกรอบหนึ่ง ชิกามารุ โอเคในด้านเดิมนะ เซนโตไคชิ อะไรปาระเบิดมาดักหน้าเหรอ นี่นี่ไงปาระเบิดดักหน้าไง ลำดาบล่ะ อืมลำดาบ อุ้ยโห อุ้ย โอ้โหโดนไม่เต็ม อืมโดนเต็มเต็ม โอ้โหบอกได้ โอ้โห ดอกไม้ระเบิด โอ้โหยันระเบิด โอ้โหมัน มันคอมโบกลางอากาศยากกับตัวเนี้ย เฮ้ยโอ้โห แป๊บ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 จักกะมันไอ้นี่ ขอต่อยขอต่อยทีได้ไหม ขอต่อยที อุ้ยโอ้โห เอ้า อุ้ยโอ้โหอยากอยากต่อยอ่ะ อยากต่อยอ่ะ อุ้ย เมื่อกี้มันง้างมัดนะนะ โอ้โหมัน เออ เออได้ต่อยสักทีเองโอ้โห เอาละ อุ้ย หมดเวลาของเจ้าแล้วชิกามารุ โอเคผมได้ต่อยแล้ว โอ้โห frame rate เค โอ
終わったわ。カブト、君まろ、帰るわよ。
โอเคครับผมนะก็จบลงไปแล้วนะครับนะสำหรับคลิปของโอโรจิมารุแล้วผมนะสำหรับใครนะครับผมนะที่จะเล่นโอโรจิมารุแล้วผมนะต้องมีเครื่องแรงๆหน่อยครับผมนะเพราะว่าเอ่อไอเนี้ย cutscene ถ้าไม่ตายอ่ะคือมัน lag มากนะเออมือถือของผมเนี่ย frame rate ตกเลยนะใครที่จะเล่นโอโรจิมารุต้องมีเครื่องแรงๆหน่อยนะครับนะก็จะประมาณนี้ครับผมนะโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะซึ่งคลิปนี้นะครับนะถ้าใครดูแล้วเกิดชอบเกิดถูกใจขึ้นมาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ ซึ่งคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ครับ